ฟาดข้าวเด้อจ้า <laughs> นวดข้าวไปสี จะได้กินข้าวใหม่แล้ว เอาถิ่มไปทางหลังทางมึงยืนนะ ค่อยบ่ฟงออก ข้าวให้เฮ็ดทำพันธุ์ ข้าวขาววิสุทธิ์ เฮ็ดทำพันธุ์ บ่ได้เกี่ยวรถ
มาเด้อเพื่อนๆเด้อ มาฟาดข้าว วิถีเดิมๆของผู้เฒ่าผู้แก่
อนุรักษ์ไว้
ฟาดข้าวก็จะได้กินแต่ละเม็ดจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เพื่อน
มันก็เริ่มฟาด ฟาดอยู่ในที่ร่ม บ่พ้อแดดจักเทื่อ <laughs> ทำสบายสบาย
เบิ่งเม็ดข้าวเนี่ย มาเบิ่งเม็ดข้าว งามบ่ เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาสวยๆ
ข้าว
เอาถิ่มไปข้างๆ น่ะ
ข้าวเหนียว
ปวด
ขาวที่สุด แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ